สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับมากันแบบสบายๆแบบนี้นะครับ วันนี้น้องโก้อยู่บ้านพอดี แล้วกำลังจะสครับผิวนะครับบริเวณจมูกนะครับซึ่งมันมีทั้งสิวเสี้ยน สิวหัวดำสิวอุดตันนะครับรู้สึกว่าจมูกตัวเองเนี่ยเหมือนกับสตรอเบอรี่เลยนะครับก็เลยจะมาชวนคุณผู้ชมทำเจ้าตัว DIY Face Scrub กันนั่นเองนะครับเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายทำตามได้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับสำหรับสูตรที่น้องโก้จะมาแชร์ในวันนี้นะครับเป็นสูตรที่น้องโก้ได้ทดลองใช้กับตัวเองนะครับแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆ ได้ลองใช้มาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับแต่ไม่เคยมาแชร์เลยนะครับใช้วัตถุดิบเพียง สาม อย่างเท่านั้นเองนะครับเริ่มต้นกันที่เจ้าตัวพระเอกของเรานะครับนั่นคือเจ้าตัวเบกกิ้งโซดาเจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเป็นเม็ดสครับของเขาเนี่ยนะครับมันจะสามารถผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนนะครับแล้วก็บวกกับถ้าเราสครับแรงเกินไปนะครับมันก็อาจจะขูดขีดผิวสักนิดนึงแต่น้องโก้ก็แนะนำว่าถ้าใครสครับกับน้องโก้นะครับก็จะแนะนำว่าให้ใช้ความเบามือที่สุดนะครับเหมือนกับผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับไข่แดงเลยต้องบอบบางขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับส่วนอีก item หนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวน้ำมะนาว ซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยนะครับเขาจะมี lactic acid นะครับเป็น เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็ให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับและ item สุดท้ายนะครับนั่นคือเจ้าตัวน้ำผึ้งนั่นเองนะครับหรือว่าใครไม่มีน้ำผึ้งก็สามารถใช้เป็นนม นมวัวก็ได้นะครับหรือว่านมอะไรก็ได้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเจ้าตัวน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับวิธีการทำสูตรนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ DIY Face Scrub นี้นะครับน้องโก้เริ่มต้นด้วยเจ้าตัวเบกกิ้งโซดานะครับน้องโก้จะเตรียมภาชนะไว้นะครับใส่เบกกิ้งโซดาไม่ถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเจ้าตัวน้ำมะนาวนะครับบีบน้ำใส่ลงไปเจ้าตัวเบกกิ้งโซดามันก็จะมีฟองฟูๆขึ้นมานิดนึงนะครับคนให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เติมเจ้าตัวน้ำผึ้งลงไปนะครับในปริมาณที่คุณผู้ชมต้องการ แนะนำว่าไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำเจ้าตัว DIY Face Scrub ตัวนี้นะครับไปใช้ต่อได้เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับน้องก็จะล้างหน้าให้สะอาดนิดนึงนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอาจจะหน้าหมาดๆสักนิดนึงแล้วก็นำเจ้าตัว DIY Face Scrub ของเราเนี่ยนะครับไปสครับให้ทั่วผิวนะครับบริเวณจมูกนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบเนียนมีพวกสิวเสี้ยนสิวหัวดำเยอะๆนะอย่างน้องโก้เนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาบริเวณช่วงสันจมูกตรงนี้นะครับจะเยอะมากนะครับรู้สึกว่ามันเป็นเสี้ยนๆขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็บริเวณขอบจมูกตรงนี้เพราะว่ามันจะมีการสะสมของสิ่งสกปรกได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะสครับเบาๆแนะนำว่าให้สครับเป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับบริเวณผิวบริเวณจมูกนะครับแล้วก็เบามือสักนิดนึงนะครับน้องก็จะสครับนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็ทิ้งเจ้าตัวสครับนี้ไว้นะครับประมาณ สาม นาที หลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวบริเวณจมูกที่เราสครับไปแล้วเนี่ยนะครับ ดูเรียบเนียน ดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นอย่างทันทีนะครับแล้วก็พวกสิวหัวดำที่มันเป็นตอๆขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะดูเรียบเนียนแล้วก็สิวหัวดำมันจะดูหายไปอย่างดีมากๆครับสำหรับสูตรนี้นะครับผู้ชมน้องโก้แนะนำว่าให้ใช้ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นก็เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญคือ ข้อแนะนำควรที่จะทำอย่างเบามือมากๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับสำหรับในคลิปหน้าน้องโก้จะเอาสูตรอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องโก้ด้วยนะครับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย